สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ ก็วันนี้นะครับอยู่บนรถเนาะกำลังมาเติมน้ำมันนะครับ เดี๋ยวกำลังจะเอารถไปส่งมอบลูกค้าครับ วันนี้รถที่เราไปส่งมอบนะครับ จะเป็น Ranger นะครับ Ranger Sport เนาะเป็นสปอร์ตขับสองนะครับ ก็ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เป็นตัว single turbo เกียร์อัตโนมัติ หก speed เนาะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับ วันนี้ แต่งเต็มนะครับ ก็ ดูรีวิวรถได้เมื่อวานเนาะวันนี้ใส่ชุดแต่ง Raptor มาเป็นแบบ full set เลยนะครับหล่อๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูอัตราบริโภคกันนะครับ วันนี้ทริปนี้วิ่งไกล นะครับ วิ่งไกลเลยเรามาดูกันนะครับว่าอัตราบริโภคเท่าไหร่นะครับ แล้วเดี๋ยวก๊อฟสาธิตการใช้งานให้ดูนะครับว่า พวกตัวช่วยการขับขี่นะฮะ ตัวไหนใช้งานอะไรยังไงบ้างเนาะ Sport Package เนี่ยมันอาจจะไม่มีแล้วนะครับ บางคนที่ได้ไปก็จะได้ดูได้ หรือบางคนที่ใช้ Stormtrak นะครับ ใช้ Wildtrak ขับสี่ หรือรถที่มีพวกตัวช่วยเนี่ยนะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้แล้วเอาไปใช้กับรถตัวเองได้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมวิ่งมานะครับหนึ่งร้อยสิบแปดโลเนาะ สิบสองกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ประมาณสักสองชั่วโมง นะครับ ก็ หลังจากเมื่อวานที่วิ่งเอารถกลับบ้านนั้นผมวิ่งอะครับประมาณสี่สิบกว่าโลเนี่ยผมใช้โหมดปกตินะครับ แต่หลังจากออกจากบ้านมาเนี่ยผมใช้โหมดประหยัดตลอดเลยนะนะครับนี่โหมดประหยัดก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้นะครับ วันนี้ที่เราวิ่งไปส่งนะครับ หลังจากเราวิ่งมาแล้วประมาณหนึ่งร้อยสิบเก้าโลเนาะเหลืออีกหกร้อยเก้าสิบแปดกิโลนะครับ ก็ทริปนี้วิ่งเจ็ดร้อยกว่าโล นะครับวิ่งเจ็ดร้อยกว่าโล เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งใช้คำว่าเพิ่งหลุดแล้วกันนะครับ เพราะว่าระยะทางที่วิ่งที่ผ่านๆมาเนี่ยนะฮะมันก็ค่อนข้างมี มีรถนะครับ แล้วก็วิ่งไม่เร็วเลยนะ เอาจริงๆแล้วอะที่วิ่งที่ผ่านมาวิ่งความเร็วเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก โอ้ยยังประมาณร้อยห้าไม่เกินอะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณร้อยเก้าสิบกว่าร้อยห้าเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะมีรถนะครับ ก็ไม่ได้ขับ เร็วก็ขับตามๆกันไปเนาะแต่ว่า ใครขับมาสักพักหนึ่งไฟแดงขับมาสักพักหนึ่งไฟแดงนะครับ ก็ ตัวเลขตอนนี้ก็อยู่ที่สิบสองกิโลเมตรต่อลิตรนะเดี๋ยวเราก็ลองไปดูกันนะครับ อ่าเพราะว่าตอนผมจับเนี่ยผมจับตั้งแต่ตอนผมเติมน้ำมันนะครับ ก็ reset มาเดี๋ยวทริปนี้ผมจะลองใช้โหมด ประหยัดนะครับ วิ่งยาวๆเนาะเดี๋ยวก็ใช้โหมดประหยัดกับพวกเอ่อ cruise control พวกอะไรอย่างนี้ไปนะครับ พวก limit speed ไปอ่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราเริ่มจาก limit speed ก่อนเลยดีกว่า คันนี้ เนาะลูกค้าเปลี่ยนพวงมาลัยนะครับ เปลี่ยนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย Raptor นะครับแต่ปุ่มเอยอะไรเอยนะครับ ที่ใช้ก็คือปกตินะครับที่เราใช้ใช้กันเนาะ ก็เดี๋ยว คันนี้ผมจะตั้ง limit speed นะครับ limit speed ก็คือตรงนิ้วโป้งผมนะที่เป็น แอล ไอ เอ็ม นะครับ limit speed ก็คือการจำกัดนะครับ เรื่องของความเร็วเนาะตอนนี้ผมวิ่งมาเส้น หมายเลขหนึ่งใช่ไหมอ่าเรียกหมายเลขหนึ่งกัน ก็มีกล้องแน่นอนนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะตั้งไว้นะครับ ตั้ง limit speed ไว้ปุ๊บกดนะครับนี่ เขาก็จะ เป็นตัวเลขขึ้นมานะครับ ตอนใช้งานก็เป็นสีเขียวๆแบบนี้ นะครับ ถ้าเราจะเพิ่มความเร็วนะครับ เราก็ดูนี่ปุ่มตรงนิ้วโป้งนะครับ ตรงที่มันขึ้นคำว่า เซตบวกเซตลบเนาะเซตบวกก็คือเพิ่มขึ้นนะครับเซตลบก็คือถอยความเร็วลงนะครับนี่ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยสิบห้าแล้วกัน นะครับ จะได้ขับไม่เกิน เพราะความเร็วเส้นนี้น่าจะมี หนึ่งร้อยยี่สิบไหม นะครับนี่ตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ ข้อดีของการมีนะครับ limit speed ก็คือเนี่ยแหละครับ การวิ่งนะครับ วิ่ง แล้วก็มีตัวช่วยจำกัดความเร็วให้เรานะครับ เราจะได้วิ่งไม่เกิน จะได้ไม่เจอกล้องนะครับ ไม่โดนจับเรื่องของความเร็วเนาะ แต่ว่าทุกอย่างเราก็ขับปกตินะครับ เราขับปกติเลยนะ ก็เหยียบเองขับเองเปลี่ยนเกียร์ทำทุกอย่างได้ปกติครับ แต่เราเอาแค่ ตัว limit นี้มาคุมนะครับ ไม่ให้เราขับเกิน เนี่ยครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้ limit speed วิ่งไปยาวๆก่อน เนาะแล้วเดี๋ยวค่อยมาสาธิตการใช้พวก cruise control นะครับ แต่ว่าวันนี้เมื่อใส่พวงมาลัย Raptor มาก็ เดี๋ยวลองเรื่องของเกียร์เรื่องของอะไรให้ดูด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็วิ่งมานะครับสามร้อยแปดกิโลเนาะ สิบเอ็ดจุดสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ใช้โหมด ประหยัดมาตลอดนะครับ แต่ไม่ประหยัดนะครับ ขับยังไงให้โหมดประหยัดแล้วขับให้ไม่ประหยัดนะครับ ขับอย่างผมเนี่ยแหละนะครับ จริงๆอะผมตั้ง limit speed มานะครับหนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตร เหมือนที่บอกครับ เพราะว่าทางที่เราวิ่งมามันมีกล้องเนาะก็ล็อกมาแต่ผมก็วิ่งมาด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยห้าถึงหนึ่งร้อยสิบห้า มาตลอด นะฮะ ก็นี่คือตัวเลขณปัจจุบัน นะครับ คือ มันทำให้คันเร่งอ่ะ หน่วงขึ้นหนักขึ้นใช่ป่ะทำให้เหยียบเร่งแซงเงี้ยมันจะดูเหมือนแบบกดแล้วไม่ได้มาเลยใช่ไหมแต่มันไม่ได้จำกัดความเร็วไง นี่ขนาดดีนะตัวเองตั้ง limit เอาไว้เนี่ยนะครับ ก็เป็นตัวเลขตอนนี้นะครับ ก็ตอนนี้มาวิ่งนะครับโล่งๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้เรื่องของตัว Adaptive Cruise Control แล้วกันนะครับ Adaptive Cruise Control ก็คือปุ่มบนนี้นะครับนี่นี่นี่นะครับตอนเราใช้นะครับ เราวิ่งอยู่ความเร็วเท่าไหร่ก็ตามนะ ตอนเราใช้เราก็กดปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ พร้อมกับแถบนะครับ แถบก็คือระยะห่างจากรถคันข้างหน้านะครับ ก็จะใช้ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มขวาบนนี้นะครับ มีให้เลือกสี่ระดับครับ เลือกได้เลยนะครับ นี่จะเอาระดับไหน ผมก็ขับบ่อยแล้ว ผมก็ระดับที่หนึ่งนะเดี๋ยวผมเพิ่มความเร็วก่อน ความเร็วผมน่าจะน้อยไปนะครับ การเพิ่มความเร็วก็คือดันเซตบวกเนี่ยครับ ก็ดันไป ผมตั้งไว้ที่ร้อยสิบห้าดีกว่าเนาะ กดค้างนะครับ มันจะขึ้นนี่อ่ะนะครับ เนี่ยก็จะบวกมานะ ผมกดค้างไว้มาที่ร้อยยี่สิบ ผมจะเอาร้อยสิบห้าผมก็กดลบนะครับนี่ครับอ่ะนี่ร้อยสิบห้านะครับ ความเร็วนะครับอ่าคัน เห็นไหมครับ ตอนคันข้างๆหลบเนี่ย มันก็จะเหยียบมาเร่งความเร็วไว้ที่ร้อยสิบห้าที่เราตั้งนะครับ ถ้าเราไปเจอรถคันข้างหน้านะครับ ที่วิ่งต่ำกว่าความเร็วร้อยสิบห้ารถเราก็จะชะลอเองนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเขาหลบมันก็จะเร่งขึ้นมาในความเร็วที่เราล็อกเอาไว้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัว Cruise Control เนาะนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ ของเราเป็นแบบ Stop and Go ก็คือ หยุดยันศูนย์อ่าถ้าวิ่งวิ่งไปปุ๊บ เจอรถกันข้างหน้า เจอไฟแดงหยุดยันศูนย์ก็เขาก็หยุดให้นะครับ เขาจะหยุดให้สามวินะครับ ระบบจะตัดนะ ถ้าลูกค้าไม่ได้เปิดออโต้โฮนะครับ ลูกค้าก็ต้องมาเหยียบเบรกเอง แต่ถ้าเกิดลูกค้าเปิดออโต้โฮไว้เกินสามวิ ระบบจะตัดเข้าออโต้โฮให้อัตโนมัตินะฮะอ่าอย่างนั้นก็ตอนใช้ก็ให้เข้าใจระบบกันด้วยนะ จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับ นี่ผมก็ตั้งไว้ร้อยสิบห้ามาดูกันนี่วันนี้ทริปนี้จะเปิด Eco Mode แล้วก็จะขับอย่างเงี้ยนะครับ ขับมันไม่ประหยัดก็ไม่ประหยัดก็จะได้รู้กันไปเนาะนะครับ จากคลิปที่เราทำเราเคยขับแบบเปิด Eco Mode แล้วขับแล้วก็ประหยัดนะนะครับ แต่คลิปนี้ตรงกันข้ามเปิด Eco Mode แล้วไม่ประหยัดนะเนี่ยครับก็มาให้ดูนะครับ สาธิตระบบระบบแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับอ่ะเรื่อง Adaptive นี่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 เห็นไหมชะลอแล้วชะลอแล้วรถคันข้างหน้าชะลอนี่ชะลอแล้วชะลอแล้วเห็นไหมครับ นี่ชะลอแล้วนี่ผมไม่ได้เอาเท้าเบรกนะ มันชะลอเองนะ นี่ให้ดูนะครับ เห็นไหมไม่มีนะครับชะลอเอง เห็นไหมครับ มันฉลาดสมัยเนี้ย มันฉลาดนี่ก็ชะลอมา สิ่งที่ลูกค้าต้องระวัง ระวังจริงๆเลยนะครับ มีอยู่สองแบบ ถ้าถามผมนะหนึ่งจังหวะที่รถคันข้างหน้าฉีกหลบเนี่ย ครับไม่ใช่อยู่ดีๆขับมาอย่างเงี้ยเห็นไหมนี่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 คันข้างหน้าฉีกหลบปุ๊บเห็นไหมครับมันจะเร่งมาจับ นี่ อ่ะเราดูนะว่า ปื๊ดนี่เก้าโอ้ย ฉันจะ เห็นไหมนี่ระบบจะตัดเห็นไหมครับเกินสามวิ ปุ๊บมันก็จะตัดอย่างนี้เลยนะเราต้องมาเบรกเองเพราะว่าผมไม่ได้เปิดออโต้โฮนะครับแต่ถ้าเปิดออโต้โฮเดี๋ยวเขาก็ จะจบให้นะ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือเนี่ยเรื่องของการเบรกเนี่ยว่าเราเปิดออโต้โฮไม่เปิดออโต้โฮเนี่ยเราต้องดูดีๆนะนะครับไม่ใช่อยู่ดีๆปุ๊บไม่ได้เปิดหันไปคุยเพลินๆปุ๊บแต่ซึมตูดคันข้างหลังไปไม่ได้นะครับอันนี้ต้องระวังเนี่ยเปิดออโต้โฮก็เข้าจอกลางแล้วก็เปิดออโต้โฮให้เป็นสีน้ำเงินเงื่อนไขการเปิดสำหรับเกียร์ ทุกอันที่ไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้า ต้องคาด belt แล้วก็เปิดแต่ถ้าเป็นเกียร์ไฟฟ้าไม่ต้องคาด belt นะครับ อ่ะแล้วก็อย่างที่สอง จังหวะที่เรา ความเร็วมันต่างสมมุติว่าเราล็อกไว้ร้อยสิบห้าใช่ไหมครับคันข้างหน้าวิ่งห้าสิบหกสิบเนี่ย รถเรามันจะวิ่งตามห้าสิบหกสิบใช่ไหมแต่คันข้างหน้าหลบปุ๊บมันจะดีดขึ้นมาที่ร้อยสิบห้านะครับมันดีดขึ้นมาเนี่ยมันดีดเร็วนะครับมันก็จะเร่งขึ้นมาก็ไม่ถึงขนาด kick down แบบปื๊ดขนาดนั้นหรอกแต่มันก็เร็วนะครับอย่างนั้นตอนใช้ต้องมีสติกันดีๆนะ นะครับต้องมีสตินะไม่ใช่แบบ เฮ้ยไม่รู้แล้วใช้อันตรายนะครับมีสติดีๆในการดูรถคุมรถนะครับอ่ามันก็จะได้ปลอดภัยนะเดี๋ยวตอนนี้ในช่วงนี้เดี๋ยวตอนก๊อฟขับก๊อฟก็คง ใช้เรื่องของตัวพวก Adaptive แหละครับก็วิ่งอยู่ประมาณร้อยสิบ ร้อยสิบห้าเนี่ยแหละนะครับเดี๋ยวก็จะใช้ไป แล้วเดี๋ยวมีอีกช่วงหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยมาเล่นเกียร์เนาะนะครับก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง เราก็ มาแวะปั๊มนะครับ เหลืออีกกี่โล สองร้อยสามสิบโลว้าวอีกแป๊บเดียวนะครับ จะถึงแล้วอีกสามชั่วโมงครึ่งนะ เดี๋ยวเปลี่ยนโหมดก่อน เดี๋ยวขับโหมดประหยัดก่อนโหมดประหยัดที่ไม่ประหยัดวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูเนาะวันนี้เราจะให้ดูเกียร์นะครับแต่ตอนเข้ามันอาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าหนึ่งมือถือกล้องเนาะอีกหนึ่งก็ ใช้เกียร์นะครับเอาเป็นว่าเกียร์ ที่พวงมาลัย Paddle Shift เนี่ยนะฮะถ้ารถเรา นะเอาเราเป็นหกเกียร์เราเป็นสิบเกียร์ก็แล้วแต่ นะครับ เกียร์ที่เป็นเกียร์อย่างนี้ เนาะตอนเอา Paddle Shift มาใส่หรือว่าเป็นเกียร์ไฟฟ้าที่เป็นตัว Storm อะนะครับ พูดง่ายๆไม่ใช่เกียร์ที่มากับ Raptor อ่ะเป็นเป็นเกียร์ Storm เกียร์อะไรก็ตามนะครับเราจะสามารถถ้าเราติดพวงมาลัยอย่างนี้เราจะสามารถใส่เกียร์ได้สองแบบคือหนึ่งเหมือนเดิมก็คือบวกลบที่เกียร์นะครับ นี่ครับใส่ให้ดูก่อนเนาะเห็นไหมนี่กดที่เกียร์นะครับใช้งานได้ ล็อกเกียร์ limit เกียร์ได้นะครับ เล่น manual ได้เนาะ หรือว่าเราจะบวกนี่เห็นไหมบวกลบที่ ตัว paddle shift ได้นะครับเอาพูดง่ายๆก็ เพิ่มวิธีการเข้าเกียร์ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็รถตัวที่มีแพ็กเกจหรือมีกล้องนะ มันจะมีระบบเตือนกันชนเมื่อถอยนะครับ ตอนถอยก็เป็นอย่างนี้ ถ้ามีสีแดงๆกระพริบแสดงมีรถมาฝั่งนี้ ถ้ากระพริบฝั่งนี้ก็มาจากฝั่งนี้นะครับ ระบบนี้นะ รถเราถอยหลังไม่เกิน สิบสอง โลนะ รถไปมาไม่เกิน หกสิบ สถานการณ์ที่เหมาะที่สุดคือถอยหลังออกจากปั๊มอย่างนี้ครับ นะครับ หรืออยู่ในห้าง ใช้ได้แน่นอน ถ้ามันกระพริบต่อให้เรามองไม่เห็น เพราะเนี่ยแบบมีรถข้างๆบังอย่างเงี้ยนะครับ ค่อยๆถอยได้เลย เพราะว่าพวกนี้เขาจับวัตถุที่เคลื่อนเข้าหารถนะ ใช้งานได้จริงครับ ผมอะใช้ได้ประจำนะครับ แต่ก่อนเนี่ยถ้าเกิดให้ผมจอดรถนะ ผมจะไม่พยายามจอดใกล้ๆแบบพวกตู้ทึบหรืออะไรใช่ป่ะ ผมมองไม่เห็น สมัยนี้สบายครับ ขอแค่มีรูอะนะ เพราะว่ารถที่มีตัวช่วยพวกเนี้ยขับง่ายเนาะ อ่ะ อันนี้ผมใส่ไดเนาะ ก็เป็นแมนนวลแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถือ เดี๋ยวขออนุญาตเนาะ ใส่เป็น อ่ะ เป็นมุมวายแล้วใช้มือซ้ายถือนะครับ ใช้มือขวา เพราะว่ามันต้องเปลี่ยนเกียร์ขึ้นนะ นี่เราก็ยังก็ยังกำลังจะออกจากปั๊มไปนะครับ ก็เนี่ย สมมุติว่าเราขับอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ มันก็จะไม่เปลี่ยนเนาะ เราก็ค่อยเปลี่ยนเห็นไหมครับ ตั้ง สามพัน รอบแล้ว นี่ เห็นไหมดูรอบนะ เนี่ย สองพัน กว่าแล้ว เห็นปะไม่เปลี่ยนเนี่ย เราต้องการลากรอบอ่ะ เราก็ลากได้ เห็นไหมครับ เราก็มาเปลี่ยนที่ paddle shift เอา หรือเราจะขับแบบประหยัดน้ำมันครับ นี่ สองพัน กว่ารอบเราก็เปลี่ยนแล้ว เห็นไหมเป็น เอ็ม สี่ แล้ว โอ้ยนี่จะ สองพัน รอบแล้ว เราก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ห้าแล้วนะครับ เห็นไหมคือเมื่อใช้แมนนวลได้นะครับ คุณจะขับเร็วเปลี่ยนเกียร์เองเหมือนพวกแมนนวลที่ชอบลากรอบก็ได้นะครับ หรือเอ่อเราจะขับให้ประหยัดน้ำมันก็ได้นะครับ ก็เปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนรอบให้เร็วขึ้นเห็นไหมครับ ขึ้นอยู่กับเรานะครับ แล้วก็การที่มี paddle shift เนี่ยในสถานการณ์ในการขับจริงๆ ก็คือมือขวามือซ้ายคุณจะอยู่ที่พวงมาลัยเนาะจะไม่ต้องอยู่ที่เกียร์ แต่ถ้าเราไม่มี paddle shift ล่ะ ใช่ไหมครับ เราไม่มี paddle shift เราก็ต้องเอามือซ้ายไปจับเกียร์ใช่ไหมที่จะเปลี่ยนนะฮะก็มันได้เรื่องของความสะดวกสบายแหละนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับ ชอบก็จัดไปนะครับ ติดตั้งให้ได้เนาะถ้ายังคิดว่าเอ้ยเราใช้ของเดิมก่อนแล้วรอดูนะครับว่ามันเป็นยังไงเนาะรอให้ใช้ไปสักพักก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนได้ไหมได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความชอบ ก็อันนี้ก็มาให้ดูนะครับ เชนขึ้นเชนลงได้หมดเลยนะครับ มันดีกว่าตรงที่เขาเรียกอะไรนะ ดีกว่า Raptor ตรงที่ Raptor อะตอนมันกดเข้า M ปุ๊บใช่ปะมันก็มาใส่กันตรงนี้เลยนะครับ มันก็จะไม่มี เขาเรียกว่าอะไรนะมีให้เปลี่ยนแค่จุดเดียว ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถรุ่นอื่นที่เราเอามาติดนะครับติดเป็น part เสริม ก็จะเข้าได้สองจุด เพราะว่าไม่ว่าจะเป็น Stormtrak ที่เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับเอ่อเป็น Everest ที่เป็นเกียร์ไฟฟ้านะมันมีบวกลบที่หัวเกียร์ถูกไหมเมื่อมีบวกลบที่หัวเกียร์ไม่มีที่พวงมาลัยตอนเราติดได้เราก็จะใช้ได้สองแบบอย่างนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับชอบนะครับเอามาให้ดูกัน นะก็เดี๋ยวลองไปดูครับว่าทริปนี้นะครับก๊อฟจะขับกินน้ำมันขนาดไหนไม่มีคำว่าประหยัดใส่โหมดประหยัดแต่ขับยังไงให้กินกว่าเดิมนะครับเพราะว่ารถทรงนี้นะครับก๊อฟแต่งประจำใช่ไหม ล้อยางโตโยก๊อฟใส่ประจำแต่ครั้งนี้ก๊อฟขับรถได้กินน้ำมันมากๆทั้งทั้งที่ ก๊อฟเอง เหยียบมานะครับเพิ่งมีเหยียบได้เกินหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ย นิดเดียวเองนะหนึ่งร้อยยี่สิบกว่ามันประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเนี่ยนิดเดียวเองนะครับนอกนั้นผมวิ่งเนี่ยไม่เกินหนึ่งร้อยสิบห้า นะครับหนึ่งร้อยสิบห้าเลยตามกฎหมายกำหนดเลยเอาง่ายๆนะครับแต่ครั้งนี้ก็ขับรถได้กินน้ำมันนะครับ มันมีก็มีปัจจัยภายนอกเห็นไหมบางทีจังหวะขับที่ที่เรามา อ่าคราวที่แล้วเราขึ้นเหนือมาก็พูดไม่ได้เพราะคราวที่แล้วขึ้นเหนือมาขับมาก็ประหยัดกว่านี้นะครับ มันก็มีหลายองค์ประกอบแหละครับก็ดูนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจผมจะไม่ แบบขับเพื่อให้มันโชว์ว่าโอ้ยวันนี้ฉันขับรถซื้อฟอร์ดไปมีแต่ประหยัดน้ำมันไม่กินเลยไม่กินเลยไม่ใช่ครับเนี่ยขับมาก็ให้เห็นนะครับกินก็กินใช่ปะเราก็เห็นพร้อมกันดูพร้อมกันนะครับติดตามช่องก็ไว้เนาะก็จะมีอะไรพวกอย่างเงี้ยแหละครับ ให้ลูกค้าทุกท่านได้ทราบนะครับยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับผมก็จะ สองร้อยกว่าโลอะครับเดี๋ยวก็ถึงแล้วเดี๋ยวตอนถึงที่พักแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับว่าอัตราบริโภคอยู่เท่าไหร่แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นขับรถอีกนิดนึงครับไม่น่าจะไกลแล้วจากที่พักจากบ้านลูกค้าก็ สามสิบโลมั้งนะครับโดยประมาณนะ ยี่สิบถึงสามสิบ โลประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูบทสรุปของเรากันนะครับว่าทริปนี้นะฮะเรา ใช้เขาเรียกอะไรนะอัตราการสิ้นเปลืองเท่าไหร่เนาะเพราะว่าตอนนี้ผมวิ่งใน สิบเอ็ดจุดสอง แล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันครับ นี่ก็ กำลังออกจากที่พักนะครับวิ่งมาเจ็ดร้อยแปดสิบเก้ากิโล สิบเอ็ดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เหลืออีกยี่สิบแปดโล นะครับ ยี่สิบแปดโลก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแหละนะฮะวันนี้เรากำลังออกจากตัวเมือง เนาะ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าบทสรุปของทริปนี้นะครับ เราจะ วิ่งกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อ่า นี่เราก็ วิ่งมาทั้งหมด นะครับแปดร้อยกว่าโลนะครับแปดร้อยตีไปแปดร้อยสิบหกโลนะครับเพราะเหลืออีกหนึ่งกิโลก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะนะครับ ก็ทริปนี้ครับสรุปเนาะ แปดร้อย สิบหก แปดร้อยสิบเจ็ดโลเนี่ยแหละนะครับวิ่ง สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ ผมเติมน้ำมันมาหนึ่งถัง นะเดี๋ยวผมดูก่อน ผมเติมน้ำมันมา สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท นะครับ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทก็ ถึงพอดีเนาะน้ำมันก็เหลืออยู่อีกประมาณสัก ห้าสิบกว่าโลนะครับ อ่ะเอามาให้ดูกันนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจเนาะแต่ถ้าเกิดท่านที่ติดตามอยู่แล้วนะครับก็ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ ยังติดตามผลงานของก๊อฟตลอดนะครับส่วนท่านใดรับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็เข้าไปรับชมคลิปก่อนหน้านี้ได้ที่ช่อง Channel YouTube กอล์ฟ โปรโมชั่นฟอร์ดนะครับกดที่วิดีโอก็ได้หรือกดที่ playlist ก็ได้ก๊อฟแยกไว้หมดแล้วนะครับ ส่งมอบเนี่ยบางทีดูทริปนี้ครั้งเดียวนะเฮ้ยก๊อฟเปิดโหมดประหยัดน้ำมันแต่ขับรถทำไมมันดูกินน้ำมันลองไปดูก่อนหน้านี้นะครับอ่าลองไปดูนะครับเพราะว่า ผมก็แต่งแล้วก็ขับส่งมาค่อนข้างพอสมควรนะตั้งแต่ก่อนก่อนทำคลิปอย่างนี้จนมาทำคลิปอย่างนี้นะครับก็ ลองดูนะครับก็นี่ข้อมูลตามความเป็นจริงที่ก๊อฟทำเสนอนะครับก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูนะครับเมื่อรถคันนี้ นะครับ วิ่งมาอันนี้เรารู้แล้วเนาะ สิบเอ็ดจุดสาม ใช่ปะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูอัตราการสิ้นเปลืองนะครับเมื่อเทียบกับรถผม รถ รุ่นเดียวกันเครื่องยนต์เดียวกันนะฮะใส่ล้อขนาดยี่สิบเหมือนกันเพียงแค่ล้อแต่งกับล้อของ Ford เท่านั้นเองนะครับมาดูกันนะฮะเราว่าผมมาวิ่งไปกี่โลใช้น้ำมันไปเท่าไหร่ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ